ไม่ให้กิน
เดี๋ยวสิเสียไว้ให้นี่
เออเจ้าไว้เจ้าไว้
นี่ให้บอกนี่สิเสียไว้ให้นี่เพียนกู
เอ้ยขุดหน่อไม้อีกแล้ว
นี่คุณ
วัน
โอ้ย
วันที่สามเนาะเรามาขุดเออขุดหน่อไม้
เออ แห้งขุดแห้งพอพี่น้องเอ้ยบ่อึด แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาขี้ขลาดมาขุดเอาเนาะเขา
ใช่ใช่เขาไม่อยากมาขุดหรอกคนญี่ปุ่นนะเพราะว่าเขาชอบซื้อกิน
เออ เออ
คนไทยกับบางบางครั้งเขาก็ซื้อกินเหมือนกัน สับเลยนะ
เออซับเลยนี่
เอามันก็หันไปทางนี้
อันนั้นซับไปโหลด
โอ้ยสับผิดทางเลยมันหันมาทางเพีย
เออ
โอ้ยสับเลยเนาะ
เออซับไปเลย
เขาเมื่อยแล้ว เขาเมื่อยแล้วสับเอาเลย โอ้ยมันไม่ออก
โอ้ยมันแน่นะว่ามัน มันหน่อตรงเลยนั่นน่ะ หน่อตรง
ทำไมมันไม่ออกล่ะ
แม่นเบิ่งนี่มันออกประมาณหาหาหนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นห้าอัน
โอ้
เอาซับสิได้ง่ายบ่นี่
จัก ก็ออกลูกพี่มันรู้ว่าเข้าบดแรง
โอ้ยเห็นบ่ พี่บ่ได้เอายาดมมาเด้อสิบอกไง
โอ้ยลืมเนาะ
บ่ได้เอายาดมมาซะแล้ว
ลืม
ใกล้แล้วอ่ะกำบะเต
เออ โอ้ย
อ่ะกำบะเตดังก๊อกๆล่ะ
ดังกอกแล้วเนาะ
เออดังก๊อกอันกระดูกหรือหน่อไม้ ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยสวยสวยจ้ะสวยเฮ้ย
โอ้ยวันนี้ทำไม ไม่มีแรงขุด
มันลึกไม่มันอันนี้มันมันตรงไง มันตรง ได้ยังโอ้ยเอาใจช่วยใจช่วยอื้ออื้ออื้อ
โอ้ยเสียมข่อยเลยที่หัก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยมันมุนแล้วติพี่น้อยนอนเนี่ย
ต้องเอาออกมางามๆนะเอามาโชว์ดูสิ
ดูแล้วจะไม่ได้งามหรอกพี่
อืม
มันขึ้นแน่นแบบนี้
นั่นนั่นขยับแล้วขยับแล้ว
โอ้ยเลยจะไม่ได้คลิปเรียวเลย
นะ เดี๋ยวเป็นคลิปยาวไปเลย นะ
อะไรอ่ะ
อืมคือแน่นคักแน่นแน่เลยนอมันแน่นโอ้เออจังซั่นแน่เออต้องต้องกวยนำ
กวยอยู่มันบ่ติ่งคิง
เออ เสาะเข้าไปเสาะเข้าไปแล้วก็งะงะงะ เออไหนบ่อื้ออื้ออื้อ โอ้ยใส่เวลาอยู่นี่อื้อหนึ่งสองอึบอึบ
โอ้ย
ยังบ่ได้อีก
โอ้ย โอ้
อื้อ
ย
อื้อ ได้ยัง
มันต้อง โอ้ยมือนี้ยอมแพ้น้องใหม่
โอ้ โอ
เออ้
ค
เออุ
ณขาวดองดอง
โอ้โอ้ยมันตรงไม่น่ามันเอาออกยากมากเลยแต่ว่างามเนาะ
โอ้ไม่นะโอ้ยหนองามเลยเห็นไหม เห็นไหม
โอ้ย
งามมากเลยจ้า
ขาว หน่องามมากเลยค่ะทุกคน
ขาวจั๊ว เห็นไหม
โอ้ยข่อยละหอบ หน่อเดียวก็หอบแล้ว
มึงสีหนาก่อนนะ
โอ้
งามจ้ะงามมาได้มาโชว์ดูสิ
โอ้ย เนี่ยโอ้งามนะเนี่ยงามมากๆเลย
เอ องามงาม ถึงถึงถึง
ได้หน่อไม้ก็อารมณ์ดี
ถึง เออ เออพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหนื่อยก่อน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปขุดหน่ออื่นเนาะ ปอกหน่อไม้ค่ะ หาแล้วก็จะปอกที่นี่เนาะแบกกลับเหนื่อยจ้าทุกคน นั่งปอกหน่อไม้ก่อน ไม่ได้เอามีดมาเนาะเอาเสียมปอกเลย เวลาเราปอกเปลือกเราไปทิ้งขยะหนักลำบากอีกเนาะ ปอกที่นี่เลยวันนี้ เพราะว่าตอนเย็นก็จะสับทำหน่อไม้ดองจ้ะ ปอกเลย โอ้ยเนาะ เอานี่ก่อนเอาเสียมกรีดออกเนาะ นี่ งามมากเลยค่ะ ถุงก่อนถุงใส่ก่อน ใส่ถุงแล้วค่อยไปล้างบ้านเอา
อู้ยบ่ายสามครึ่งพุ่นน่ะโอ้ก็ผู้ดีแหละโอ้ยพี่ก็เสียเวลาเลยบ่ไปส่งพี่ก่อนบ่ไปส่งแป๊บเดียวนี่สิไปหาซื้อ
อุ้ยเจ้าเยอะ คำว่าแป๊บจังได้ไปกลับมันก็ว่าท่านลูกแม่ แกะก่อน อยากกลับบ้านแต่ไม่รีบกลับ <laughs> ไปช้าอีก
หนูได้เลย
มาหาน้องใหม่มาแล้วตรงนี้เวลา
แล้วว่ามาแต่เช้าเลยนี่
เพราะว่าถ่ายคลิปเออ ถ่ายคลิปเนาะ
ว่ามาแต่เช้าเลยมื้อนี้เช้าให้
จมแล้วจมเอา
โอ้ยสิต้องไปหาซื้อของอีกที
นี่ หน่อไม้หน่อไม
ขนมปัง
้
ขนมปังอีกแล้วเด้
แกะออก กำลังเร่งแกะอยู่นี่แหละ ปอกเปลือกแล้วเราก็เอาเปลือกอ่า ไปทิ้งในป่าหน่อไม้เนาะให้เขาเป็นปุ๋ยเนาะจ้ะ
อยู่กุญแจบ่ได้นี่กุญแจกุญแจเข้าบ้านไม่เข้าบ้านไม่ได้
เออ มีแต่หน่อสวยๆงามๆด้วยจ้ะ งามมากเลยค่ะหน่ออ่อนๆเนาะ ที่ยิงหน่อแบบนี้ฝานต้มต้มไว้แกงอร่อย ถ้ามีเวลาก็จะฝานไว้ต้มแกงเนาะถ้าไม่มีเวลาก็เอาไว้สับทำหน่อไม้ดอง
อันนี้
อันเนี้ยสำหรับทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ยาวๆอย่างเงี้ย
อันนี้ตู้เย็นหล่นเบิดแล้วตู้เย็นบ่มีหม้องสิใส่
เออ หนูมีช่องฟิตอยู่มีช่องฟิตสองตู้เนาะก็ยังดีกว่า หนูบอกแล้วให้พี่ไปซื้อช่องฟิต
มันบ่มีหม้องวาง
ข้างนอกต้องมีปลั๊กไฟด้วยเนาะ
เออปลั๊กไฟก็บ่รู้หม้องใด สามีคือสิบ่ให้ซื้อดอกมันแพง
โอ้ยหัก เสียดายรีบๆไม่ได้
ยังยังบ่ถึงบ่ถึงบ่
อืม
เออเกินกันพอดีโอ๊ย
ลงละ
อืมเมื่อย
เอาเปลือกเอาเปลือกทิ้งดีๆแล้วพี่อย่าไปวางไว้อย่างนั้นเด้อ เอาทิ้งในใน ในป่า
โอ้จริง
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นน่ะทิ้งตรงนั้นน่ะ แทนที่เราจะแกะใส่ถุงแล้วก็เอาถุงไป <laughs> นี่เลยเนาะ โอ้ยดูสิเสียดาย แต่ตรงนี้มันก็กินโอ้มันแทบจะกินไม่ได้แหละทุกคน ตรงปลายอ่ะกินไม่ค่อยได้หรอก อ่ะมีดนึงเอาไปแกะบ้านเอาหัวนี้ แกะแต่อันใหญ่ๆเอา ถ้าเราแกะเปลือกออกแล้วเราแบกกลับบ้านอ่ะก็จะเบาเนาะ ถ้าเราแบกไปทั้งเปลือกเลยมันก็จะหนักมากเลย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนนี่
ย่างโทรศัพท์ให้บ่คุยโทรศัพท์
ได้เยอะเลยค่ะโอ้โหหน่อไม้ไข่กิ้งขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะรีบกลับบ้านจ้ะ <laughs> กลับแล้ว